ฝาก สำเนียง เสียง ซื่อซื่อ ฝากไว้ เป็นสื่อ สงสาร ฝากตัวเป็นลูกช่วยผูกสัมพันธ์ ฝากตัวเป็นลูกช่วยผูกสัมพันธ์ อย่าเพิ่ง มองผ่านครับผม บวชลูกปีนี้ หรือปีหน้า บวชลูกปีนี้ หรือปีหน้า หาช้างเผือกมา ทำความใหม่ หา ผมมาชม เรียกผมมาใช้ หา ผมมาชม เรียกผมมาใช้ จะไกลหรือไกล กราบ มา
ช้างเผือกเชือกไทย มีใจศรัทธา พ่อแม่ที่มา กันมา ฟังกันหน่อยนะ เพลงสีข้าสั่งหน้า มีแต่คนรักสุขอารมณ์
แม่ขวัญจิต สี พระจันทร์ หรือจะเรียกกัน แม่ขวัญจิต สีพระจันทร์ หรือจะเรียกกัน ว่ายาย
ฮัลโหล test
ยอดธงบุญทู เขาเรียกใช้ แต่กลัวจะไม่ ชื่นชม
ราคาไม่แพงทำขวัญชี้แจงดี ราคาไม่แพงทำขวัญชี้แจงดี งานใหม่ ถ้า มี หามา จะขอรับใช้ หญิงชายประชา ผมจะขอ รับใช้ หญิงชายประชา แล้วในเรื่อง ราคา ไม่คม กราบท่านผู้รู้ ท่านผู้ฉลาด อย่าลืมไกรลาศ พรภิรมย์ ก่อนอื่นนะครับก็กราบสวัสดีนะครับ ท่านที่เคารพทุกท่านนะฮะกันเสียก่อนโดยเฉพาะคณะท่านเจ้าภาพ วันนี้ไกรลาศ พรภิรมย์นะครับช้างเผือกคู่ใจคุณแม่ขวัญจิตศรีประจักษ์ ก็มีโอกาสนะครับ มารับใช้ นึกซะว่าเป็นลูกคนสุดท้องน้องคนสุดท้ายนะครับมาร่วมประกอบกิจ พิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับเจ้านาคทั้งสามในวันนี้นะครับขอความสุขสมหวังจงมี แด่คณะเจ้าภาพและท่านที่มากันในวันนี้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาด้วยจงทุกประการเถิด